สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำมะกรูดดองน้ำผึ้งไว้ทานกันนะคะ มะกรูดดองน้ำผึ้งเป็นสมุนไพรใกล้ตัวค่ะทำง่ายๆเลย มีส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ก็จะมีมะกรูดน้ำผึ้งแล้วก็โหลสำหรับดองนะคะ มะกรูดล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นเป็นแว่นค่ะ มะกรูดดองน้ำผึ้งนะคะ ช่วยในเรื่องอาการกรดไหลย้อนนะคะ ช่วยแก้ไอขับเสมหะนะคะ ขับลมท้องอืดจุกเสียด บรรเทาอาการภูมิแพ้ค่ะ เมื่อเราหั่นมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเรียงไว้ในขวดโหลเลยนะคะ เมื่อเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เราจะเทน้ำผึ้งลงไป เทแค่พอท่วมมะกรูดของเรานะคะ เราจะดองเขาไว้ประมาณ 15-30 วันนะคะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราจะทานผสมกับน้ำอุ่นก่อนอาหารทุกเช้านะคะ 1 ช้อนชาผสมน้ำอุ่น 1 แก้ว แต่ถ้ามีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ ให้ผสม 1 ช้อนชากับน้ำโซดา 1 แก้วค่ะ จะช่วยลดอาการจุกเสียดได้ค่ะ